สวัสดีครับ เอา ถ่ายรูปไม่ได้ยังถ่ายไปเนี่ย
เออว่าใช่แล้ว
อ๋อ โอเคครับ
โคตรเท่อะ
ดีครับเอาฝากซองได้ครับซองได้แน่เนี่ย
ต้อง YouTube คนขอนแก่นในแดนสงครามนะครับโคตรเท่อะ
โอเคครับ เดี๋ยวยางอ้อมรถเบิ่งดูพาพี่น้องเบิ่งดูมียังไงนะครับรถนี่
นี่
จากเรื่องครับเนี่ย
อันนี้ แปด แปดพันสามร้อยหกสิบครับ
บ่บ้านเฮาก็มีเนาะ
บาทเท่ากับนี่อยู่แต่กี่บ่มีขั้นขั้นไงปานนี้
เอา เอาเอาไปเฮ็ดหยังบ้านเฮา
เออบาทเท่าเอาไปใช้ให้
อันนี้พานนะครับเนี่ยมันเป็นพานอย่างน้อยเนี่ย
ไปลงน้าไ่ได้อันนี้เป็นทิปเปอร์ครับทิปเปอร์คือลงไว้แล้วครับแต่ว่า
ว่าพาน โอ้
เอาไปลงก่อน
เอาคือมีทางแก๊สนะมีทางแก๊สพร้อมบ่
ก่อนก่อน ก่อนที่ไถนะครับอันนี้บ่แม่นทางแก๊สครับทางไฮดรอลิก
มีทาง ไม่ได้ลึกโอ
ครับไฮดรอลิก้ ยิง ยิงลงดินเลยดินแกนแกน
โอ้ นี่น้องดินเนาะ
อ่าดินแกนแกนที่ ที่มันไถบ่ได้นะต้องเอาทิปเปอร์ลงก่อนเราจังไถ
อ๋อ มันก็บดินแกนคือจังแนวยักยักหินยักดินสิบ่ครับ
แมน
อื
ลงทิปเปอร์กัน
ม
จังไถครับ อันนี้ก็ รถเกี่ยวเกี่ยวขอบาลีครับ
เอาครับพาพี่น้องยางเบิ้งกี่บาทนั่นนะ
เอาแม่เอาแม่เอาเบิ่ง นี่รถเกี่ยวเกี่ยวขอบบาลีครับ
โอเคครับ
โคตรเท่ ครับอันนี้เกี่ยวออกเป็นเม็ดเลยครับเนี่ย
ครับ
เกี่ยวออกเป็นในข้าวสารเลยครับ
หนุ่มขอนแก่นในแดนสงครามครับวันนี้มาซอยงานพี่น้องโมมา
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวออกเป็นเป็นข้าวสารเลยครับ
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเป็นเมียนเล่เขาบาเล่เนาะ
แมนเกี่ยวออกเป็นข้าวสารเลยครับก็เป็นเป็นเม็ดเป็นข้าวสารเลยครับ
เขาบาเล่เขาอาจจะไปเฮ็ดเราเฮ็ดเบียร์เนี่ยเอาไปเฮ็ดขนมปังเนี่ยเนาะ
นี่เป็นหัวหัวพุ่นหัวหัวอยู่ในในไฮครับอันนี้ถอดเอารถมาเก็บ
อ๋อ โอ้อันนี้ถอดออกเขียวมันออก
แมนถอดเขียวครับ อันนี้ก็เป็นรถบ้านปุ๋ย
อืม เออบ้านปุ๋ย
บ้านปุ๋ยรถปลูก
โอ้คากิดีครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นรถฉีดยาครับ ประการปีก
เออประกันคือ
ยาให้ลอง
โอเคครับ
เอออันนั้นกำลังมาครับ
อันไทยพี่น้องครับ
แต่พี่น้องกำลังของงานครับ
ตื่นสวยครับ
อันอยู่พุ่นรถไหลรถไหลครับ
นวดไร
พุ่นกระเทียมเต็มอากาศครับ
ครับ เอาครับโอเคคลิปหน้าพบกันไหมนะครับเด้อ
โอเคครับผมกลับเข้ามาสวัสดีครับ
อ่า